สวัสดีสมาชิก THTWEB ทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะแนะนำวิธีการสร้างเนื้อหานะครับสำหรับเว็บไซต์เริ่มต้นการใช้งานนะครับว่าจะเริ่มสร้างเนื้อหาใหม่ยังไงสำหรับการสร้างเนื้อหาใหม่เนี่ยเราจะทำได้ สอง ช่องทางด้วยกันนะครับโดยช่องทางแรกเนี่ยเราสามารถคลิกได้จากหน้าเว็บไซต์ที่เห็นทั่วๆไปนะครับกับแบบที่ สอง ก็คือคลิกระบบที่อยู่ภายในด้านหลังเว็บไซต์นะครับหรือระบบการพัฒนาด้านเองนะครับมาดูแบบแรกกันนะครับให้เข้าไปดูในเว็บไซต์ของคุณได้เลยนะครับพร้อมๆกันเลยเมื่ออยู่ในหน้าเว็บไซต์ของคุณนะครับให้ลองเข้าสู่ระบบ webmaster ก่อนนะครับเพื่อเริ่มต้นการพัฒนาหรือลองทดสอบกันดูนะครับ เข้าผ่านหลังจากชื่อโดเมน สอง สี่ ตัวนะครับแล้วก็ Enter ในหน้า webmaster Login ก็ใส่ password ลงไปตามปกตินะครับจากนั้นเมื่ออยู่ในระบบการพัฒนาได้แล้วเนี่ยสำหรับแบบแรกเลยก็คือการแก้ไขผ่านหน้าเว็บนะครับหรือว่าการสร้างผ่านหน้าเว็บก็คือดูที่เมนู หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับระบบจะพามาที่หน้าเว็บหน้าแรกจะให้สังเกตว่าในหน้าเนื้อหานั้นๆหรือว่าในหน้าแรกก็แล้วแต่นะครับมันจะมีไอคอนเรียงกันอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ไอคอนตามแนวนอนลักษณะนี้ที่ที่เห็นนะครับปกติแล้วไอคอนสำหรับการแก้ไขที่อยู่บนหน้าเว็บเนี่ยจะเห็นแค่เฉพาะ webmaster ที่ล็อกอินอยู่ที่เครื่องนั้นๆเท่านั้นนะครับบุคคลทั่วไปที่อยู่ในเว็บไซต์ปัจจุบันนี้ไม่ไม่จะมองไม่เห็นตัวนี้นะครับหรือว่าไม่สามารถเข้าไปแก้ไขผ่านไอคอนพวกนี้ได้นะครับเฉพาะเครื่องที่เราใช้งานอยู่เท่านั้นเห็นไหมครับว่าเขาจะมีไอคอนอยู่ทีนี้การเพิ่มเนื้อหาใหม่ก็คือดูตรงไอคอนที่สองนะครับเวลาเราชี้ลงไปเนี่ยที่เป็นลักษณะของกระดาษสีขาวคำอธิบายของมันก็คือการเพิ่มหน้าใหม่ลองคลิกเข้าไปนะครับจากนั้นระบบก็จะพามาที่ ระบบจัดการที่อยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมีแบบไฟล์ต้นแบบให้เราเลือกว่า เราจะเลือกจากสร้างจากโครงหน้าเปล่าๆแบบนี้หรือเปล่านะครับจาก article O Bank หรือว่าจะดูจากตัว article อื่นๆนะครับ อันนี้เขาจะมีต้นตัวต้นแบบให้แล้วโดยเราสามารถเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงรูปภาพหรือข้อความต่างๆได้ก็สามารถทำได้สองลักษณะด้วยกันนะครับหากเพิ่งเริ่มใช้งานครั้งแรกๆก็ลองดูจากตัวต้นแบบก่อนก็ได้นะครับลองดู article หนึ่งเลยแล้วกันส่วนสำคัญที่ต้องดูลำดับแรกก่อนที่จะเพิ่มข้อมูลก็คือชื่อชื่อไฟล์นะครับช่องแรกเลยโซนนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าเว็บที่เริ่มใช้งานครั้งแรกเนี่ยชื่อที่สำคัญที่สุดที่ต้องดูก็คือชื่อไฟล์ index dot html นะครับชื่อนี้เนี่ยจะเป็นชื่อของไฟล์ที่แสดงผลเป็นหน้าแรกเลย เวลาเราเข้ามายังเว็บไซต์นะครับ นี่นะครับ index dot html ไฟล์นี้จะเป็นไฟล์แรกที่ระบบเรียกขึ้นมา จากนั้นหัวข้อเรื่องตัวนี้ก็ต้องต้องใส่ลงไปนะครับห้ามใส่คำว่าปล่อยว่างไว้แบบลักษณะนี้นะครับที่เป็นใส่ชื่อบทความ เพราะว่าหัวข้อเรื่องเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ Search Engine จับข้อมูลไปในในส่วนของค้นหาด้วยนะครับ ปกติแล้วหัวข้อเรื่องก็จะเป็นคำสำคัญหรือว่าส่วนสำคัญของเนื้อหาที่อยู่ภายในนี้นะครับ อาจจะใช้เป็นลักษณะ keyword ก็ได้เหมือนกันสำหรับหัวข้อเรื่องก็ที่เกี่ยวกับหน้านั้นๆ เมื่อเรากำหนดชื่อไฟล์และหัวข้อเรื่องได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บทความที่เราจะใส่ก็เพิ่มเติมลงไป ใส่ได้ทั้งข้อความและรูปภาพเลยนะครับ ข้อความเราก็พิมพ์ลงไปครับ ส่วนรูปภาพเราจะใช้ ไอคอนที่เป็นเพิ่มรูปภาพที่อยู่ตรงแถบเครื่องมือด้านบนนะครับ คลิกเข้าไป dialog ที่ขึ้นมาแล้วกดตรง Browse ครับ เพื่อเลือกรูปภาพจากในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ จากนั้นก็กด Open เมื่อได้เลือกไฟล์ได้แล้วนะครับ แล้วค่อยคลิกที่ปุ่มอัปโหลดอีกครั้งหนึ่งเพื่อ อัปโหลดไฟล์มาอยู่ภายในเว็บไซต์นะครับ ไฟล์ที่ได้ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ข้อสังเกตก็คือไฟล์ที่อัปโหลดผ่าน Browse ที่อยู่ตรง Dialog ตรงนี้เนี่ย เราจะอัปโหลดไม่เกิน สองร้อย เค บี นะครับ หากต้องการจะอัปโหลดขนาดรูปภาพที่มากกว่านั้นเนี่ย ถ้าเป็นไฟล์ JPEG นะครับ หรือว่า P เอ่อ เจ พี จี เนี่ย จะอัปโหลดได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย เค บี นะครับ โดยอัปโหลดที่เมนู ห้าจุดสี่ นะครับ ตรงอัปโหลดไฟล์ จะอัปโหลดไฟล์ได้เกือบหลากหลายประเภทอยู่นะครับสำหรับตามที่ระบบได้กำหนดเอาไว้ ก็จะมี เจ พี จี กับ พี เอ็น จี นะครับ สอง สองไฟล์นี้เท่านั้นที่อัปโหลดได้ประมาณไม่เกิน สี่ร้อย กิโลไบต์นะครับ หรือว่า เค บี ส่วนไฟล์ GIF นะครับ จะอัปโหลดได้ไม่เกิน สอง เมกนะครับ นอกนั้นก็ตามประเภทที่ระบบได้ได้แจ้งเอาไว้นะครับ ไฟล์ต่างๆที่สามารถอัปโหลดได้ใน ห้าจุดสี่ ก็สำหรับการเพิ่มหน้าเนื้อหาใหม่สำหรับแบบแรกที่ดูจากหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็ครั้งแรกเนี่ยให้เรากดตรงหากอยู่ในระบบ webmaster อยู่แล้วเนี่ยเปิดมาหน้าเว็บ แล้วก็คลิกตรงไอคอนเพิ่มหน้าใหม่ อันนี้สำหรับวิธีแรกนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมก็ใช้วิธีนี้ค่อนข้างบ่อย กับวิธีที่สองลองดูจากในระบบการพัฒนานะครับหากใครอยู่ในหน้านี้อยู่แล้วเนี่ย โดย ไม่อยากกลับไปทำที่หน้าแรกหน้าเว็บปกตินะครับ เราก็คลิกจากเมนูที่ สี่ ได้นะครับ สี่จุดหนึ่ง สร้างเองใหม่ ถ้าคลิกจากตัวนี้เนี่ย จะสร้างจากโครงเปล่านะครับ นี่คือลักษณะโครงเปล่าก็คือมี เครื่องมือต่างๆ แล้วก็ เริ่มต้นเป็นศูนย์เลย <laughs> ก็เริ่มการเพิ่มตารางเพิ่มรูปภาพลงลงไปปกตินะครับ ชื่อไฟล์หัวข้อเรื่องก็กำหนดลงไป หรือเราจะดูจากแบบจากตัวต้นแบบก็ได้ ตัวต้นแบบก็มาจากเหมือนกับที่เราคลิกจากหน้าเว็บนะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งแบบเปล่า แล้วก็ตัวต้นแบบที่มีข้อมูลไว้เบื้องต้นอยู่แล้ว ก็ทำได้สองลักษณะนะครับสำหรับการเพิ่มหน้าเนื้อหาใหม่นะครับ